ขอบคุณครับ
ลุงรุตสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่มสวัสดีครับ
นี่
อันนี้ยำหมูยอไม่ปลาร้าครับ
หมูยอไม่ปลาร้า
ไม่ปลาร้าเผ็ดน้อยครับ แล้วก็หมูยอปลาร้าเนาะ แล้วก็หมูยอปลาร้าครับ สวัสดีครับ หมูกรอบกุ้งสดปลาร้า
หมูกรอบกุ้งสดปลาร้า
สวัสดีครับ
ผสมกันได้นะคะ ลูกค้าระวังรถถอย
นี่อันนี้อันนี้ไข่ปลาหมึกนะคะ
ใช่ครับ
เอาเลยก็ขอแม่เลือกเลยแม่อยากเอาอะไร
ได้เลยครับ
อะไร จะไปกินยังไม่
เอาแมงกะพรุนผสมไข่ปลาหมึก
ผสมกันได้ นี่ถ้าถ้าแล้วแล้วแล้วถ้ารวมหมดเลยยังไงอ่ะ
ถ้าถ้าเป็นยกร้านเลยก็ราคาสี่ร้อย
ได้ทุก
บาทครับ
อ๋อแล้ว
ได้ได้ทุกอย่างนะครับ
ได้ได้ทุกอย่าง
แล้วแยกแยกยังไงอ่ะ
อ่าถ้าเป็นอย่างก็ ถ้าอย่างเช่นกุ้งสดอย่างนี้ก็ชุดละร้อยครับ
ตามป้าย
อ๋อ
อย่างเช่นหมูกรอบก็ร้อยยี่สิบเป็นยำครับ
เออ
รับอะไรดีครับ
ถ้าสมมติทูโทนกุ้งสดกุ้งสุกผสมกันอย่างนี้ก็ร้อยห้าสิบครับ
อ๋อ
ลูกค้าระบุได้นะครับ
ร้อยห้าสิบถ้าแม่
ใช่ครับถ้าถ้าลูกค้าระบุแบบว่าเป็นอย่างอย่างไปอย่างเงี้ยก็จะคิดราคาอีกทีนึงครับ
อ๋อ
คุณได้เอาเอาเอาอันนี้
เอาเอาลองดูก่อนเผื่อ
ที่
ได้
อ่ะมีเอาอะไรเอาแมงกะพรุนด้วย
อันนี้ที่หนึ่ง
ครับ
แมงกะพรุนนะครับ
ไม่ใช่
เอาอะไร
แมงกะพรุนอย่างเดียวเขากิน
อ๋อแมงกะพรุนอย่างเดียว
เออเขากิน
ได้ครับ
อ๋อเอายำแมงกะพรุน
แมงกะพรุนแปดสิบบาทครับ
เอายำแมงกะพรุนอย่างหนึ่ง
ครับ
แล้วนี่อะไร
แล้วอย่างหนึ่งคืออะไร
กินเอาอย่างอะไรเอาแค่นี้เอาเลือกเอาให้ให้ให้สองอย่างเอาสองอย่าง ยาวอะไร
กินยาก
กิน
กินยาก
เอาไข่ปลาหมึกไหม
เออ
ไข่หมึกกับอะไรกับกุ้งไหมกุ้งอะไร ไข่ปลาหมึกกับกุ้งสด
ได้ครับ
ได้ครับ
ปลาปลาร้าไหมครับ
ได้ครับ
ไอ้แมงกะพรุนไม่ใส่ปลาร้า
ได้ครับใส่ถุงใส่จานครับ
ใส่ถุงใส่จาน
ได้ ลูกค้าไม่รับจานนะครับ ได้ครับ
ลูกค้าเผ็ดปานกลางนะครับ
กุ้งไข่หมึกร้อยห้า
ใช่ร้อยห้าสิบบาท ร้อยห้าแล้วก็แปดแปดสิบ
สองร้อยสามสิบครับ
นี่นี่ตั้งใจมากินเลยนะมาจากกรุงเทพเนี่ย
ลูก
เมื่อกี้ไปมันไม่มี
ลูกค้า มีแบงค์ย่อยไหมครับ
เลยเข้าไปดูนู่นค่ะ
ลูกค้ามีแบงค์ย่อยสองร้อยสามสิบครับ
อ่ะมีมีมีต้องมีมี เอานี่นี่มี
อันนี้เป็นแมงกะพรุน
แมงกะพรุนไม่ปลาร้าครับ
ลูกค้าอยู่ไหน กุ้งสดหมูกรอบ
ลูกค้าอยู่นี่ ครับ ใส่น้ำปลาร้าไหมครับ
ตั้งนาน
ครับกลับบ้านทานนี่ครับ ได้ครับ
ร้านอะไรวะนึกไม่ออก
ครับ
เปิดคลิปดู นี่
ลูกค้าอย่าง
อืม
หมูกรอบปลาร้า ลูกค้ามีปลาร้าไหม
ลูกค้าลูกค้าใส่ปลาร้าไหมครับ ไม่ใส่นะ ใส่ถุงใส่จานครับ
ใจ
ครับ
น้ำชาจะหมด
หมูกรอบไม่ปลาร้าเนาะ หมูกรอบไม่ปลาร้าครับ
นี่เป็นหมูกรอบไม่ปลาร้า นะถ้าเป็นไม่ปลาร้าสีน้ำยำก็จะแบบธรรมดาธรรมดานะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าโดนปลาร้าไปแล้วสีแบบ
อืม
จนๆน่ากินมากนะ
ไม่แยก
อืมเดี๋ยวนะลูกค้ารับจานดีกว่า
หรือว่าแยกหมูกรอบ
ไม่เป็นยำ เราน่าจะยำยำไปเลยเนาะ
ต่อไปกุ้งสด ปลาร้า
นี่ก็จะแยกหมูกรอบให้แบบนี้เลยนะครับ
กุ้งสดปลาร้าครับ
ได้แล้วครับ ครับ
ขอบคุณนะครับ ลูกค้าเอาเผ็ดไหมครับ ได้ครับเผ็ดปานกลางนะครับ เอาเผ็ดกลางนะครับ
<laughs> ประสานเสียง
อันนี้ยำตามใจครับ
ยำตามใจลูกค้า ลูกค้าเลือกใส่อะไรบ้างครับ
หมูกรอบทูโทนไข่แดง
แบบนี้เท่าไหร่หมูกรอบทูโทนไข่แดง
สองร้อยห้าสิบครับ
สองร้อยห้าสิบบาท
หอยซัวอยู่แต่เล็กไป
เนี่ยนะสองร้อยห้าสิบบาท
นะครับมีหมูกรอบด้วยครับ
มีหมูกรอบด้วย
ใช่ครับ
โอ้คุ้มมากนะ
หอยแครงปลาร้าไม่เผ็ดครับ
หอยแครงปลาร้าไม่เผ็ด
รับจานด้วย
หอยแครงนี่ร้อยเดียวนะ
ใช่ครับ
มี เอฟ ซี เม้นมาว่าให้เยอะมากหนึ่งร้อยบาท
<laughs>
นี่เดี๋ยวดูกันชัดๆดู
ครับ ลูกค้าระบุได้นะครับ
นี่สีน้ำยำ
วันนี้ลูกเล็กก็ได้เยอะหน่อยครับ
รอ ของวันนี้ตัวไม่ค่อยใหญ่นะ
ใช่ครับ
เป็นหอยบ้าน
หอมมากไหมอะ
หอยบ้าน
เปลือกจะบางบ้าน
กินสับปะรดหอมมาก
ใช่
สวัสดีครับ
นี่
วันนี้ไม่มีเมนูไข่ครับลูกค้า ไข่แมงดากับไข่ปูไม่มีครับวันนี้
เอายำหอยก็ได้
ไข่แครงนะครับ
ปลาร้านะครับ
เผ็ดๆนะครับ ปลาร้านะครับ
เผ็ดๆอีกแล้ว
ปลาร้านิดนึง
ใส่ถุงใส่จานครับ ได้
ได้ครับ
เผ็ดๆอีกแล้วน้องรถ
<laughs> ได้ครับ
เผ็ด
ลูกค้าบอกเผ็ดตายไม่เอาเรื่อง
อืม
นี่เป็นยังไงเดี๋ยวดู แล้วพี่หนุ่มอยู่ด้วยนะเดี๋ยวก็รู้ เผ็ดๆเป็นอะไรที่เผ็ดตายไม่เอาเรื่องนะ
นี่เป็นไข่หมึกครับ
ไข่หมึกครับ
นี่จ่ายด้านนู้นเลยครับ
รับจานด้วยไหมครับ
อันนี้เป็นยำ
ยำรวมปลาร้าครับ
ยำรวมปลาร้า
ลูกค้าไม่รับจานนะครับ ครับ
ขอบคุณนะครับ
ลูกค้ากินไปถึงเนื้อนึกถึงหน้าพ่อค้านะเผ็ดเผ็ด
<laughs>
เผ็ดตายไม่เอาเรื่องนะ
ยำรวม
ปากโปเลยนะ
นะ
กินเผ็ดจนปากโปอยู่บ้าน
ตัวพริกสองอย่างเลยเนาะ
อ่าอันนี้มันหอมด้วยครับพี่
หอมใช่
พริกหอม แรกๆจะไม่ค่อยเผ็ดแต่ต้องหลังเผ็ด <laughs> ใช่ครับ
ใช่ไหม มันฝังใช่ไหมพวกนี้มันมันฝัง
ใช่ครับ
มันค่อยๆมาค่อยๆเผ็ด
อันนี้เป็นยำ
ยำรวมครับ
ยำรวมร้อยแปดสิบบาท
ใช่ครับ
พี่หนุ่มชอบชอบนะลูกค้าสั่งเผ็ดๆไปร้านไหนพี่หนุ่มก็ยั่วแต่แม่ค้าใส่พริกกันแหละ
อือฮึ
เขาบอกเผ็ดๆนะ
เผ็ดเผ็ด
ไม่กลัวไม่เผ็ดเดี๋ยวเขาว่าเอา
ใช่
ใช่ครับลูกค้าเอาเน้นเผ็ด
เดี๋ยวลูกค้า complain
ใช่
ไม่เผ็ดเลย
อืมเดี๋ยวเขาว่าเอา
ต้องตามใจลูกค้า
หาว่าเราขี้เหนียวพริก
ๆใช่ครับ
ต้องตามใจลูกค้าเนาะพี่หนุ่ม
แล้วก็ยำหอยแครงป่ะ
ครับหมดแล้ว
อะไร
ของน้องอ่ะอันนั้นไงไม่ได้เช็ค
อ๋อเพิ่งเขียน
นี่ร้อยแปดสิบบาท
ลูกค้ารับจานด้วยไหมครับ
แทบจะเต็มกะละมังนะ
ได้ครับ
ต่อด้วยยำ
อันนี้หมูกรอบปลาร้าครับ
หมูกรอบปลาร้า
หมูกรอบปลาร้าแยกน้ำครับ สิบแปดเท่า
นี่เป็นหมูกรอบแยกน้ำกลับบ้าน
หมูกรอบใช่ครับ กุ้งสดหอยแครงปลาร้าครับ กุ้งสดหอยแครงนะ
สดแซ่บ
ตรงนี้นะครับถ้ามีวัลเล่มา
แรงรุ่นว่าอะไรนะ
ฤดูประจำครับพี่หนุ่ม
ทั้งดูทั้งยำ
โอ้เรานำแปดสามแล้ว
ว่าไงนะ
แปดสามแล้วครับพี่หนุ่ม
เขาเหรอ
เรานำเขาครับ
ลา
ใช่ครับแต่เขาก็ตามทัน <laughs> ถ้าหนีต้องหนีให้ขาด
อืม
แตงปลาร้าครับ
เอายำกุ้งสุกหอยแครงค่ะ
ใส่น้ำปลาร้านะครับ
ไม่ใส่ค่ะ
กลับบ้านทันนี่ครับ
ทานนี่ค่ะ
ได้ครับ
นี่เป็นหมูยอไข่แดง
ใช่
เท่าไหร่คะ
ปลาร้า
ร้อยห้าสิบบาทครับ หนึ่งร้อยบาทครับ ครับได้ครับ ได้ครับ
ขาดหรือยังน้องรถ
ตัวนี้ฮะสิบต่อห้าครับ
กุ้งสุกหอยแครง
กุ้งสุกหอยแครงไม่ปลาร้าครับ อ่า น้ำเยอะเลยพี่น้อง
ฮะ
สิบสามต่อห้า ได้แล้วครับยำให้ลูกค้านะ ยำหมูยอ
หมูยอได้แล้วครับ
ขอบคุณครับ
เยอะไหมอ่ะ ใส่
ใส่ถุงรับจาน